สวัสดีครับ ผมอดิศรอิเล็คทรอนิกส์นะครับ วันนี้นะครับมาเจอรีโมทตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมยิงให้ดูนะครับ รีโมทตัวนี้สามารถเปิดปิดได้ตามปกตินะครับ แต่ตัวเลขมันไม่ขึ้นตามหน้าจอนะครับ เนี่ยครับ อาการเป็นประมาณนี้นะครับ ลูกค้าก็เลยให้หารีโมทให้หน่อยนะครับ ด้วยตัวนี้เป็นแอร์ประกอบนะครับแอร์เทอร์โบเนี่ยครับ ผมก็เลยแนะนำรีโมทรวมนะครับ ที่ผมนำไปใช้ทุกรุ่นมาแล้วนะครับนี่ครับ e-timer นี่แหละครับ เดี๋ยวใส่ฐานแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวจะ run พร้อมๆกับ FC นี่แหละครับ เนี่ยครับ ทางเลือกทางหนึ่งนะครับรีโมทรวมนะครับ เนี่ยรูปแบบด้วยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดเซตค้างไว้นะครับ เนี่ยครับกดเซตค้างไว้ประมาณ3วินะครับ ดู cursor ฝั่งขวาข้างล่างนะครับ มันจะขึ้น3ขีดนะครับ เราสามารถกด manual ได้เลยนะครับ ตรงปรับอุณหภูมิขึ้นลงเนี่ยครับ เนี่ยครับ กด1 2 3ถ้ามันตอบรับมันก็จะดัง buzzer ตัวภาครับของตัวแอร์เนี่ยครับ และอีกรูปแบบหนึ่งแล้วก็กดเนี่ยค้างไว้นะครับ ประมาณ3วินะครับ มันก็จะ run auto ได้เลยนะครับ เนี่ยครับ เรารออย่างเดียวครับว่าตัวแอร์มันมีเสียง buzzer นะครับ เราก็กดโอเคประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวรอนะครับ รอนะครับ แป๊บหนึ่งมันจะมีได้ยินเสียงจับตัวแอร์นะครับ แล้วก็กดโอเคเลยนะครับ เนี่ยครับ ถ้ามันได้ยินเสียงแต่เรากดไม่ทันนะครับ แล้วก็กดย้อนเข้ามานะครับ กดแบบ manual ย้อนเข้ามานะครับ ย้ำนะครับ ย้ำนี่ครับ แอร์ตัวนี้เทอร์โบมันอยู่ที่ตัว 88 นะครับ โค้ดที่ 88 นะครับ แล้วเรากดโอเคอีกรอบหนึ่งการบันทึกนะครับ นี่ครับ แล้วก็สั่งงานได้เลยนะครับ เนี่ยเปิดปิดได้เลยนะครับ หมายความว่าเทอร์โบคูลตัวนี้นะครับ คือรหัสมันอยู่ที่ 88 นะครับ เนี่ยครับ ใช้ง่ายครับรีโมทของตัวนี้นะครับรีโมทรวมของตัวนี้ ใช้ง่ายครับไม่วุ่นวายครับ เพราะหลายๆรุ่นที่ไปเห็นลูกค้าเขาใช้อีกหลายๆตัวมันบางครั้งก็จูนไม่ได้นะครับ แต่ e-timer ตรงนี้ครับ การันตีได้ครับ เป็นอะไรที่แนะนำให้ FC นะครับ เนี่ยครับ e-timer นะครับหาซื้อได้เลยนะครับ เนี่ยครับสามารถสั่งได้นะครับ สั่งโหมดได้สั่งพัดลมได้เนี่ยครับ สั่งได้โหมดปกติเลยนะครับ เปิดปิดได้เนี่ยประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ เป็นทางเลือกทางหนึ่งนะครับ ให้ FC นะครับ สามารถพกได้ พกติดตัวไว้ได้นะครับ ตามครัวเรือนนะครับ เผื่อตัวไหนมีปัญหาหรือรีโมทมีปัญหาครับ ใช้ตัวนี้นะครับ ในการใช้แทนได้เลยนะครับ เนี่ยครับ สั่งเปิดปิดได้ครับ ผมเคยมาใช้ทุกรุ่นไม่มีผิดหวังเลยนะครับ ผมเลยเอามานำเสนอให้กับ FC นี่แหละครับ นี่ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ